รถพี่เองไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อย ขั้นตอนการซื้อรถผมดูอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูครับ สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจะทำการซื้อรถของลูกค้านะครับ พอดีวันนี้ลูกค้านำรถมาขายหน้าเต็นท์พอดี ขั้นตอนการซื้อรถผมดูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ
สวัสดีครับ
พี่นัทนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อย
ครับผม
รถพี่เองไหมครับ
ใช่ครับรถเองครับ
มีชนมีอะไรไหมครับพี่
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตรวจเช็ครถหน่อยนะครับพี่
ครับผมเปิดดูได้เลยครับพี่
เพื่อ <laughs> พอดีถ่ายคลิปด้วยจะเสียเวลาพี่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
โอเค เริ่มแรกนะครับ ดูรถก่อนนะครับ ดูทะเบียนนะครับ ดูปีผลิต คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ รถมือเดียว อ่ะดูเล่มเบื้องต้น แล้วคันนี้ดูรถสภาพดีไหม ชนมาหรือเปล่านะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ สภาพเครื่องเป็นยังไง สภาพเกียร์เป็นยังไงนะครับ เปิดห้องเครื่องนะครับ ดูฝากระโปรงเหมือนเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมต้องมีแผ่นกั้นความร้อนสติกเกอร์นะครับ มอกเหมือนเดิม ต้องมีโลโก้โตโยต้าด้วยนะครับ ของเดิมนะครับ อ่า คานหน้านะครับ ดูเดิมหรือเปล่านะครับ มีแกะหรือเปล่า รถถ้าโดนนะครับ คานหน้าจะต้องเปลี่ยนหรือว่าทำสีใหม่นะครับ ดูรอยน็อตนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ลงลึกถึงไปข้างในนะครับ คานล่างนะครับ ถึงแก้มนะครับ แก้ม แก้มรถดูลึกไปถึงข้างในครับ ว่ามีรอยแกะน็อตหรือเปล่า สมัยก่อนต้องเคาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้ได้ครับ การเคาะ ผมดูด้านหน้าแล้วโอเคนะครับ ค่อนข้างที่จะเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ใสๆเลย ดูแล้วไม่มีการชน เปิดประตูนะครับ ดูประตูนะครับ ดูลูกยางนะครับ ดูรอยเม็ดอาร์ค แกะ ขออนุญาตไปแล้วเมื่อกี้นี้ เขาแจ้งไว้ว่ารถปี สองพันสิบเจ็ด ดูแผ่นเพจ ปี สิบเจ็ด จริงหรือเปล่านะครับ จดตรงปีไหมนี่ครับ เห็นไหม ปี สิบเจ็ด ปีตรงนะ ปี สิบเจ็ด ตรงตามที่แจ้งเรา ซื้อรถหนึ่งคันผมแกะยับ ผมแกะยับ
แกะยับ
นี่ครับ เล็บจิกต้องยู่นะครับ จากโรงงานไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไป ดูอาร์คนะครับ ซ้ายขวานะครับร่องน้ำต้องเหมือนกัน เม็ดอาร์คจะไล่เรียงมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกันนะครับ ลึกเข้าไปดูร่องนะครับ หลุมยางอะไหล่ เราต้องดูหลุมยางอะไหล่ด้วย รถคันนี้เคยติดแก๊สมาหรือเปล่า รถติดแก๊สมาต้องมีรอยเจาะ ถ้าไม่มีรอยเจาะเราสบายใจได้เลยนะครับ ว่าไม่มีการติดตั้งแก๊สนะครับ เพราะการติดตั้งแก๊สรถยนต์ยังไงก็ต้องเจาะ เจาะเพื่อยึดถังนะครับ อันนี้สบายใจได้ ท้ายสวย มีริ้วรอยด้านท้ายนิดหน่อย อย่างนี้ถือว่าปกติเล็กน้อยครับ รถยนต์มือสองผ่านการใช้งานมาแล้ว รอยขีดข่วนมีอยู่แล้ว ตรงนี้เราเก็บงานให้นะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งขาย อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือดูแล้วว่ามันไม่ชนนะครับ ต่อไปจมน้ำมาหรือเปล่านะครับ น้ำท่วมหรือเปล่า ลุยน้ำหรือเปล่านะครับ ดูด้านใต้เหมือนเดิม ดูเลขถังนะครับเลขถังตรงไหมภาษารถก็คือเลขเลขคัสซีนะครับตรงหรือเปล่า ตัวถังตรงแล้วก็ไปดูเลขเครื่อง เลขเครื่องตรงหรือเปล่านะอย่าลืมนะครับรถต้องดูเลขเครื่องเลขถังนะครับให้ตรงควบคู่ไปด้วยกันรถนะครับ ถ้าโดนชนมานะครับไม่ว่าอู่จะเก่งขนาดไหนนะจะเทพขนาดไหนบอกตรงๆเลยผมดูรู้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมดูรู้คันนี้ไม่มีชนมาไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ แต่ทีนี้ต้องไปทดลองขับแล้วก็คุยกันเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวขอสรุปราคากับพี่นัทก่อนนะครับหวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมจะได้ความรู้นะครับในสิ่งที่ผมนำเสนอไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับ